สวัสดีครับ มาแบงค์ครับ
สวัสดีค่ะพี่เปียกแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี YouTube พี่เปียกแมงเม่าสำราญแล้วก็ Facebook แมงเม่าสำราญเช่นกันค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าด้วยนะคะ
ครับ ทุกวันจันทร์หรือวันอังคารเราก็จะมาคุยกันเรื่องหุ้นปันผลอย่างเดียวเลยไม่ต้องคุยกันเรื่องหุ้นอื่นนะหุ้นปันผลอย่างเดียวเลยนะ
ค่ะ
สัปดาห์นี้แบงค์อยากอยากจะคุยอะไรให้พี่ฟังบ้างครับ
ก็กลุ่มธนาคารเลยค่ะ ที่ถือว่าเป็นเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงนะคะ อืม เศรษฐกิจค่ะ ก็ตอนนี้มีประกาศจ่ายปันผลกันเกือบครบแล้วค่ะ ก็เลยเอามาอัปเดตให้กับลูกค้าทราบค่ะ
อืม
ก็แบงค์นะคะ เป็นทีมงานแมงเม่าสำราญค่ะ แบงค์ก็จะเชี่ยวชาญจะไปเจาะลึกในหุ้นปันผลนะคะ ในชุด A ชุด B ค่ะ
อืมอืม
ก็จะคอยมาอัปเดตให้กับลูกค้าแล้วก็ เอฟ ซี ค่ะ ได้ทราบกันเพื่อที่เราจะได้วางกลยุทธ์นะคะ ในการเทรดอย่างเกษียณสำราญสำราญกันค่ะ แบงก์ก็จะเอาทั้งพื้นฐานแล้วก็กราฟทางเทคนิคเข้ามาผสมผสานเพื่อใช้แนะนำลูกค้าในการลงทุนค่ะ หรือที่เราเรียกกันว่า Hybrid Investor นั่นเองค่ะ โอเค มาถึงตารางนี้กันเลยที่แบงค์ทำไว้นะคะ ก็เป็นตารางที่แจ้งให้ลูกค้าทราบว่าหุ้นกลุ่มธนาคารนะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ ชุด A ถึงชุด C เลยนะคะค่ะ ก็จะปันผลวันที่เท่าไหร่กันบ้าง แล้วก็รอบนี้ให้ปันผลจำนวนกี่บาทกันบ้างค่ะ แล้วนอกจากนี้แบงก์ก็จะคำนวณตัวคาดการณ์การผลปันผลทั้งปีมาให้ลูกค้าทราบด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นลูกค้าก็จะทราบว่าโอเค เปอร์เซ็นต์ปันผลทั้งปีเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะคะ นอกจากนี้ค่ะ ก็จะมีราคาเป้าหมายมาให้ลูกค้าได้ทราบด้วยค่ะ เพื่อที่ลูกค้าก็จะได้เอาไปใช้วางแผนในการลงทุนในหุ้นปันผลกันค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ ก็คือ ที แคป ค่ะพี่เปียกค่ะ
ครับ
ที แคป เนี่ยก็ เอ็กซ์ ดี นะคะ วันที่ สิบเก้า เมษายนค่ะ คือถ้าซื้อก่อน สิบเก้า เมษายนค่ะ จะได้ปันผลนะคะสำหรับครึ่งปีแรกเนี่ย บาทแปดสิบตังค์ค่ะพี่เปียกค่ะ ทั้งปีเนี่ยคาดว่าจะจ่าย สาม บาท เพราะฉะนั้นเนี่ย ที แคป ราคาโซนนี้นะคะ สี่สิบจุดห้า ค่ะ ก็ให้ปันผลต่อปีประมาณ เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
อืม
ส่วนราคาเป้าหมายตอนนี้ถึงเป้าแล้วนะคะ เป้านี้มาจากไหน มาจาก ไอ เอ เอ Consensus ค่ะ อยู่ที่ สี่สิบ บาทค่ะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็ถ้าลงมาแรงๆ เราถึงจะค่อยโฟกัสในการเข้าซื้อนะจ๊ะ อืม ค่ะ ตัวต่อไปเลยค่ะ Tisco ค่ะ Tisco ก็เป็นกลุ่ม Finance นะคะ Tisco เอ่อ ยังไม่ได้ประกาศจ่ายปันผลค่ะ แต่ว่าคาดการณ์นะคะ งบ งบออกมาค่อนข้างดีเลย คาดการณ์ก็คือ เจ็ด บาทค่ะ Tisco นี่ก็คือให้จ่ายเนี่ย หนึ่งครั้งต่อปีเท่านั้นค่ะ ส่วนใหญ่ก็ช่วงเดือนเมษาค่ะ เพราะฉะนั้นสรุปนะคะ Tisco ค่ะ ราคาโซน เก้าสิบเจ็ด สลึงค่ะ อาจจะจ่ายปันผลประมาณ เจ็ด บาทค่ะ ก็ให้เปอร์เซ็นต์ปันผลถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อปีค่ะ แล้วก็ราคาเป้าหมายเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ บาทเลยค่ะ อืมค่ะ ตัวต่อไปกันนะคะ เค เค พี ค่ะ ประกาศจ่ายปันผลมาแล้วจ้ะ วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะจ๊ะ จะได้ สองจุดสอง บาทค่ะ ค่ะ ทั้งปีเนี่ย เค เค พี จะจ่ายปันผลประมาณ สามบาทยี่สิบห้า ตังค์ค่ะ เพราะฉะนั้นสรุปนะคะ เค เค พี ที่ราคา หกสิบแปด บาท จะให้ปันผลประมาณ สี่จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ก็ตีสัก สี่จุดแปด นะคะ กลมๆค่ะ ส่วนเป้าหมายราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด บาทเลยค่ะ ก็ถือว่ายังมี อัพไซด์ รูมในการขึ้นอยู่นะคะ ตัวต่อไปกันเลยค่ะ บี บี แอล ค่ะ ธนาคารกรุงเทพค่ะ ประกาศจ่ายปันผล ยี่สิบเอ็ด เมษาค่ะ สองบาทห้าสิบ ตังค์ค่ะ บี บี แอล ที่ราคา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทนะคะ ทั้งปีเนี่ยจะให้ปันผลประมาณ ห้าจุดแปด บาท เพราะฉะนั้นสรุปก็คือประมาณ สี่จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วก็ยังมีรูมในการขึ้นนะคะ เป้าหมายราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทจ้า อืม ค่ะ ตัวต่อไปเลย พี่ เค Bank ค่ะ พี่ เค Bank ประกาศจ่ายปันผลสิบ วันที่ สิบแปด เมษายนค่ะ สองบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์จ้า ทั้งปีเนี่ย พี่ เค Bank จะให้ปันผลประมาณ สี่จุดห้า บาท เพราะฉะนั้นสรุปก็คือเปอร์เซ็นต์การปันผลของ พี่ เค Bank นะคะ ที่ราคา หนึ่งร้อยหกสิบสาม เนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ว่าราคาเป้าหมายค่ะ ก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทค่ะ พี่เปี๊ยก
ครับตัวนี้ยิวน้อยนะยิวน้อย
อืมค่ะ
เค แบงค์
ใช่ใช่ค่ะ แต่ว่าเอ่อ พี่ เค Bank นี่เวลาฝรั่งเข้านี่ขึ้นปรุดปราดมัน
อืม
สะใจโกเลยค่ะ สำหรับสายเก็งกำไรค่ะ
อืม
ค่ะ อืม ตัวต่อไปชุด B ค่ะ เค ที บี ค่ะ ธนาคารกรุงไทยค่ะ ก็ ประกาศจ่ายปันผลแล้วประมาณ ศูนย์จุดสี่หนึ่งแปด นะจ๊ะ จาก เอ็กซ์ ดี วันที่ ยี่สิบ เมษายนค่ะ ค่ะ ก็เฉลี่ยปันคาดปันผลทั้งปีประมาณ หกสิบ สตางค์ค่ะ เพราะฉะนั้นธนาคารกรุงไทยค่ะ โซนราคา สิบสามจุดแปด เนี่ย จะให้เปอร์เซ็นต์ปันผลประมาณ สี่จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ ราคาเป้าหมายก็อยู่ที่โซน สิบสี่จุดเจ็ด ค่ะ อือหือ แล้วก็ตัวสุดท้ายหุ้นชุด C ค่ะ ก็คือ ที ที บี ค่ะ นี่แถมมาให้นะคะ ว่า ที ที บี เนี่ย ก็ประกาศจ่ายปันผล ยี่สิบเอ็ด เมษาค่ะ ศูนย์จุดศูนย์สามแปด ค่ะ ค่ะ ทั้งปีนี้ให้ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หก นะคะ เพราะฉะนั้นสรุป ที ที บี โซนราคา หนึ่งจุดสามเจ็ด ค่ะ ให้ปันผลทั้งปีประมาณ สี่จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ราคาเป้าหมายอยู่ที่ หนึ่งบาทห้าสิบ ค่ะ ค่ะ ส่วน พี เอส ซี บี ให้ปันผลจ่ายปันผลไปแล้วค่ะ วันวาเลนไทน์ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
ครับก็
เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ ค่ะเอสซี
ตัดไป
บี ก็จะเล่นเป็นเก็งกำไรไปนะคะ แต่ตัวที่เหลือก็คือแบงค์เอา วันปันผลมาให้ลูกค้าทราบกันค่ะ มาเรามาดูกันไส้ในนะคะ ค่ะ ก็ที่รายงานไปก็คือ ที แคป เนี่ยค่ะ ดูตัว กำไรต่อกำไรต่อปีนะคะ ของปีนี้ประมาณ สี่จุดหก แล้วก็เนี่ยค่ะ ราคามาถึงเป้าแล้วอะค่ะ โซน สามสิบเก้า สี่สิบ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ แบงก์ก็ ยังไม่ได้จะเก็บเพื่อรับปันผลนะคะ ใครที่มีแล้วก็ถือรอรับได้ค่ะ ค่ะ โอเคเนี่ยค่ะ ราคาก็ขึ้นมาถึงโซนเป้าหมายแล้วค่ะ พี่เปียก อือฮึค่ะแต่ถ้าเวลา
อันนี้เราก็เล่นแบบรอลงแรงอย่างเดียวนะถึงจะเล่น
ใช่แล้ว อือฮึเราเป็นสาย swing trade ค่ะ ย่อแรงๆเก็บค่ะ ค่ะ โอเค ตัวต่อไปกันเลยนะคะ ทิสโก้ค่ะ ทิสโก้ก็เฉลี่ยเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็ จะให้ปันผลปีละครั้งนะคะ ประมาณ หก บาทถึง เจ็ด บาทเลยทีเดียวค่ะ งบดีๆก็อาจจะประมาณ เจ็ดจุดเจ็ดห้า เลยนะคะ พี่เปียกค่ะ ก็เดี๋ยวตัวนี้รอประกาศจ่ายปันผลแล้วแบงก์ก็จะอัปเดตให้ลูกค้าทราบค่ะ ในห้องหุ้นปันผลค่ะ อือหือ ค่ะ ก็ทิสโก้ค่ะ พื้นฐานเนี่ย ปีนี้คาดว่ากำไรก็จะโตขึ้นด้วยค่ะ แปดจุดเก้า แล้วก็เป้าหมายราคาเฉลี่ยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ บาทค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะ กราฟทางเทคนิคนะคะ แนวรับของทิสโก้ไม้แรกค่ะ อยู่ที่โซน เก้าสิบเจ็ด บาทค่ะ ค่ะ สามารถบวกลบได้สองช่องนะคะ ตามสภาพตลาด ก็ หุ้นปันผลเราก็เก็บสัก หนึ่งถึงสอง ทักสักสองไม้ก็พอค่ะพี่เปียก
อืม
ค่ะไม้แรกถ้าใครสนใจโซน เก้าสิบเจ็ด บาท ให้ปันผลประมาณ เจ็ด บาท ก็เฉลี่ยแล้วก็ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยค่ะ ก็จะเห็นอันนี้เพิ่มหน้าตาเข้ามาด้วยให้ดู Bid Offer หน้างานค่ะ เป็นของวันจันทร์นี้เลยค่ะ พรุ่งนี้เรา on air วันอังคารเนอะค่ะ
ครับ
ก็เนี่ยค่ะ จะเห็นว่าโซน เก้าสิบเจ็ด บาทนี่เป็นแนวรับค่ะ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ด สลึงประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้า ข้อดีของหุ้นปันผลคือยิ่งเวลาราคาลงแรงๆอะค่ะ เราก็สามารถที่จะเก็บได้เลยค่ะ เปอร์เซ็นต์ปันผลก็จะสูงขึ้นค่ะ โอเค ไปที่ตัวต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ เกียรตินาคินเนี่ยค่ะ ค่ะ งบก็ออกมาแล้ว แล้วก็ประกาศจ่ายปันผลแล้วตามตารางที่แบงค์แจ้งไว้นะคะ ค่ะ แล้วก็กำไรต่อหุ้นปีนี้ก็คาดว่าประมาณ แปด บาท ส่วนใหญ่นะคะ ปีนี้จะเป็นปีเด่นของกลุ่มธนาคารเลย เพราะว่าตัว กำไรต่อกำไร อี พี เอส อะค่ะ กำไรต่อหุ้นทั้งปี หกห้า เนี่ยก็จะมากขึ้นนะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นปีนี้เราก็จะ เก็งกำไรหุ้นกลุ่มธนาคารกันได้ด้วยค่ะ โอเค เค เค พี ก็จะเห็นว่าทั้งปีนะคะ จ่ายปันผลประมาณ สี่ บาทถึง ห้า บาทเลยค่ะ ช่วงที่งบดีๆค่ะพี่เปียกกำไรต่อหุ้นปีนี้นะคะ เขาก็ให้ประมาณ แปด บาทค่ะ แล้วก็เป้าหมายอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด บาทเลยค่ะ ถ้าใครอยากจะไปอ่าน paper นะคะ ก็สามารถเข้าไปกดที่ พี ดี เอฟ ตรงนี้ได้เลย ก็เข้าไปที่ Settrade ค่ะ แล้วก็ไปเลือก ไอ เอ เอ Consensus เข้าไปแกะดูได้เลยนะคะ แต่นี้แบงก์ก็แกะมาให้แล้วค่ะ ก็คือว่าเนี่ยค่ะ ก็คือภาพรวมเนี่ยมองดีทั้งนั้นเลย ก็คือ สินเชื่อโตนะคะ แล้วก็ต้นทุนเนี่ยลดลงด้วยค่ะ โดยรวมแล้วดูดีมีเสน่ห์กันค่ะ อืม ค่ะ ทีนี้แนวรับเวลาลงแรงๆ โซน หกสิบเจ็ด หกสิบแปด บาทไม้แรกค่ะ เราสามารถเก็บเพื่อรับปันผลได้ค่ะ ค่ะ ในหน้างานก็จะเห็นว่าแนวรับโซน หกสิบแปด เนี่ยนะคะ มีบิดรับอยู่จ้า อ่านตัวต่อไปเลยค่ะ พี่ เค แบงค์ ค่ะ ช่วงนี้นี่แบงค์เล่น swing trade พี่ เค แบงค์ อย่างเมามันมากเลยค่ะ ค่ะ ซื้อ หนึ่งร้อยหกสิบสอง หกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบสาม อะค่ะ แล้วก็มีวันหนึ่งเปิดกระโดดขึ้นไป หนึ่งร้อยหกสิบแปด ก็ขาย ลงมาที่เดิมอีก หนึ่งร้อยหกสิบสอง หกสิบสาม เก็บ rebound ขึ้นมา หนึ่งร้อยหกสิบห้า ขายเนี่ยค่ะ swing trade มากเลยสำหรับสายเก็งกำไรนะคะ ค่ะ เพราะว่าปีนี้เนี่ยตลาดค่อนข้างผันผวนค่ะ อ่ะ มาสรุปปันผล K-Bank กันค่ะ ก็ สองจุดเจ็ดห้า ค่ะ เอ็กซ์ ดี สิบแปด เมษายนนะคะ อี พี เอส ปีที่แล้วปี หกสี่ ทั้งปี สิบห้าจุดเจ็ด ปีนี้เขาก็คาดว่า สิบเจ็ดจุดเจ็ด ก็แบบโตขึ้นเลยค่ะ สอง บาทต่อหุ้นนะคะจ้ะอืมค่ะ นี่ก็คือหน้าตาที่แบงค์ไปแกะมานะคะ โอเคเนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นอ่า เป็นที่แบงค์ไปแกะมาให้โดยรวมก็คือมองว่ามองบวกมองดีค่ะ ก็คือมองฟื้นตัวในปีนี้นะคะค่ะ สินเชื่อก็ดีขึ้นแล้วก็ก็จะมีแบบว่าเพิ่มช่องทางดิจิทัลมากขึ้นด้วยสำหรับ พี เค Bank ค่ะ โอเคนี่ค่ะ ก็จะเห็นว่าหน้างานเนี่ยค่ะ แนวรับโซน หนึ่งร้อยหกสิบสอง หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดห้า โซนเนี้ยค่ะ เป็นแนวรับค่ะ เนี่ยวันนั้นรอบนั้นที่เล่นมาก็คือลงแรงๆย่อเราเก็บขึ้นไปเราขาย ลงมาทีเราเก็บแล้วก็ขึ้นมา rebound เราก็ขายอะค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นอ่าสำหรับการเก็งกำไรนะคะค่ะ โอเค ไปที่ตัวต่อไปกันเลยค่ะ ก็อันนี้ธนาคารกรุงเทพนะคะจ้ะ ก็เป้าหมายอยู่โซน หนึ่งร้อยหกสิบ บาทค่ะ อืม ประกาศจ่ายปันผล สองจุดห้า ค่ะ ซื้อก่อน ยี่สิบเอ็ด เมษายนก็จะได้ปันผล ปี หกสี่ กำไรต่อหุ้นประมาณ สิบสามจุดแปด สิบสามจุดเก้า ปีนี้คาดกำไรต่อหุ้น สิบหก บาทก็โตขึ้นอีกแล้วค่ะ ค่ะ หน้างานมาดูกันเลยนะคะ โซน หนึ่งร้อยสามสิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทค่ะ พี่เปียกเนี่ยค่ะ ก็จะเห็นว่าตรงนี้เป็นโซนแนวรับค่ะ ค่ะ โอเค สำหรับไม้แรกนะคะ อ่ะ ก็ เค ที บี ค่ะ เค ที บี เมื่อกี้ที่พูดไปค่ะ ก็โซนแถวนี้ก็ราคาถึงใกล้ถึงเป้าหมายแล้วอะค่ะ ก็ตัวนี้ต้องรอลงแรงๆถึงค่อยเก็บได้นะคะ จ้ะ เนี่ยค่ะก็ประกาศจ่ายปันผลก็ประมาณ ศูนย์จุดสี่หนึ่งแปด ค่ะซื้อก่อน ยี่สิบ เมษายนนะคะก็จะได้ปันผลไปค่ะค่ะ ก็ปีหกสี่ค่ะก็กำไรประมาณ หนึ่งจุดห้าสี่ นะคะปีนี้คาดว่า หนึ่งจุดเจ็ด ค่ะจะเห็นว่า นักวิเคราะห์เขาก็คาดว่ากำไรโตกันทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ ทั้งปีพี่ เค ที บี เนี่ยจ่ายปันผลรอบเดียวนะคะก็เฉลี่ยก็ให้ประมาณโซน ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดเจ็ด ประมาณนี้ค่ะขึ้นอยู่กับผลประกอบการนะคะ จ้า นี่ค่ะนี่ก็เป็นกราฟทางเทคนิคของ เค ที บี รอลงแรงๆถึงจะค่อยเข้าซื้อค่ะราคาโซนนี้ก็เป็นโซน สิบสี่จุดเจ็ด ประมาณนี้ก็เป็นโซนราคาเป้าหมายอะค่ะค่ะ ตัวสุดท้ายน้องเล็กเลยค่ะ ที ที บี เป็นหุ้นชุด C ค่ะพี่เปียก
ครับ
ค่ะเป้าหมายราคาอยู่ หนึ่งจุดห้า ค่ะค่ะก็ประกาศจ่ายปันผลแล้วค่ะ ซื้อก่อน ยี่สิบเอ็ด เมษายนก็จะได้ปันผล ศูนย์จุดศูนย์สามแปด นะคะแต่ว่าตัวนี้ ที ที บี เนี่ยเป็นหุ้นชุด C ต้องมี stop loss นะคะค่ะอันนี้เอามา เอามาประกาศให้เห็นว่าเขาได้ปันผลกันแล้วนะคะแล้วก็มีเพิ่มเติมค่ะพี่ ที ที บี ออก warrant ด้วยค่ะค่ะก็เป็น ที ที บี วอ หนึ่ง นะคะก็คือคนที่ถือ ที ที บี เอาไว้อะค่ะถือไปเรื่อยๆจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนค่ะหนึ่งร้อยหุ้นก็จะได้หุ้นลูกหนึ่งหุ้นค่ะค่ะ
ได้วอลเลน
ประมาณ
ไม่ได้คุณลุง
ใช่ แล้วก็ ตัว warrant เนี่ยค่ะ nature ส่วนใหญ่คือถ้าได้ warrant ปุ๊บแล้ว warrant เข้าเทรดนะคะก็จะขายได้มาฟรีด้วยจะขายทำกำไรในวันแรกเลยอะค่ะที่ช่วงที่เข้าเทรดวันแรกนะคะนี่ก็เป็น กราฟทางเทคนิคของ ที ที บี ค่ะ sideway อยู่ในกรอบ หนึ่งจุดสามสอง ถึง หนึ่งจุดสี่เจ็ด นะคะตอนนี้พักฐานอยู่ในกรอบนี้ค่ะก็ใครที่สนใจเล่นเก็งกำไรก็แนวรับอยู่โซนนี้แล้วก็ ถ้าหลุด หนึ่งจุดสามสอง แล้วไม่สามารถปิดกลับมายืนได้ก็พิจารณาให้ stop loss จ้า ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคำแนะนำต่างๆใน หุ้นกลุ่มธนาคารนะคะค่ะที่ประกาศจ่ายปันผลแล้วค่ะ
ติดต่อแบงก์ก็ตามเบอร์นี้นะ
ใช่ค่ะ ศูนย์ แปด สอง หก ห้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า หก ค่ะแล้วก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจที่จะเก็บพวกหุ้นปันผลสูงนะคะแนวเกษียณสำราญค่ะค่ะก็ สแกน ไอ ดี ไลน์ นี้มาได้เลยค่ะเดี๋ยวแนะนำวิธีขั้นตอนในการเปิดพอร์ตแล้วก็คอยดูแลแนะนำหุ้นปันผลให้นะคะค่ะแบงก์กับพี่เปี๊ยกก็จะคอยช่วยลูกค้าดู คอยดูแลแนะนำลูกค้าค่ะแนะนำจุดซื้อเวลา ช่วงที่หุ้นลงแรงๆด้วยค่ะแล้วก็แบงก์ก็จะคอยเอา ปันผลเนี่ยค่ะมาอัปเดตให้กับลูกค้าได้ทราบกันค่ะ
เกษียณเราก็จะมีเวลาดูฟุตบอลนะ
ใช่แล้วค่ะค่ะก็วันนี้มีแคปชั่นนะคะค่ะก็คือสงครามเกิดขึ้นแล้วก็มีจบค่ะ แต่สหายที่เราร่วมรบกันเนี่ยจะยังคงอยู่กันตลอดไปค่ะเพราะฉะนั้นมาลบกับการเก็บหุ้นปันผลชิวๆกันเลยได้ค่ะ ค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับแบงค์ครับเจอกันสัปดาห์หน้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ